สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพลังใจกดติดตาม และหากเพื่อนๆท่านไหนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญสะเดาะเคราะห์สายมูดูดวง ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ทุกคนนะครับ คำทำนายประจำเดือนมีนาคม ชาวราศีกรกฎซึ่งเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ลักษณะทั่วไปของชาวราศีกรกฎคือ เป็นคนธาตุน้ำด้วยอุปนิสัยพื้นฐานของดวงชะตา เป็นคน มีภาพลักษณ์และเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจ เป็นคนเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักไม่รู้จัก เป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่า คุณก็สามารถดูแลใจใส่ ความรู้สึกของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสัตว์ต่างๆด้วย ลึกๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวและมีจิตใจละเอียดอ่อน แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะบางครั้งความใจดีอาจทำให้เกิดถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกโกงได้ ซึ่งคนที่โกงก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไหน แต่เป็นคนกันเอง ดังนั้นอย่าประมาทหรือมองว่าทุกคนเป็นคนดีเหมือนที่เราคิดเสมอ นอกจากนี้ คุณยังเป็นคนมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก บางคนมีลักษณะพิเศษหรือลางสังหรณ์ที่ดีด้วยซ้ำ วัยเด็กคุณอาจเป็นคนไม่กล้าคิดหรือกล้าแสดงออกด้วยประสบการณ์หน้าที่การงาน และสภาพแวดล้อมทางสังคมได้หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนกล้าพูดกล้าคิด หรือเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น บางครั้งการพูดการแสดงออกของคุณกลับดีกว่าคนในกลุ่มธาตุไฟด้วยซ้ำ ข้อควรระวังของชาวราศีกรกฎก็คือ เนื่องจากเป็นธาตุน้ำที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง ทำให้ส่งผลเป็นคนอารมณ์แปรปรวนง่าย ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหากับคนรอบข้างและเอาใจไม่ถูก หรืออาจทำให้เกิดการพูดคุยสื่อสารที่มีปัญหาตามมาภายหลังได้ ในปีนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชาวราศีกรกฎ แต่เชื่อว่าหากคุณรู้ชะตาชีวิตล่วงหน้าแล้ว เตรียมตัววางแผนให้ดีก็จะส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎอาจต้องเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ และเป็นเรื่องยากมากลำบากหลายอย่าง แต่ปีนี้เป็นปีที่คุณพ้นเคราะห์ใหญ่เหล่านั้นมาแล้ว ขอให้มั่นใจว่าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอน เรื่องการงาน คุณเป็นคนมีทักษะเกี่ยวกับการทำงานที่ดีและโดดเด่นเป็นระดับต้นๆ ราศีของคุณเป็นดวงที่เหมาะกับการบริหารจัดการ โดยเฉพาะงานที่ต้องการความวุ่นวายกับคนเยอะๆ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง หรือต้องอาศัยการปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งอย่างหลังถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่ช่วยให้การบริหารงานผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ยังเป็นคนทำงานด้วยความละเอียด ประณีต จนอาจเรียกว่าเป็นคนทำงานเนี้ยบ แถมยังไปดูแลแก้ไขจุดบกพร่องให้คนอื่นจนเนี้ยบตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ชาวราศีกรกฎก็มีข้อเสียในงานอยู่บ้างเหมือนกันคือ คุณเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างมากเกินไป ทำให้บางครั้งเอาเรื่องของคนอื่นมาวิตกกังวล เก็บมันเป็นทุกข์ของตัวเองเครียดสะสม หรืออาจเป็นไมเกรนก็เป็นได้ ดังนั้นขอให้แบ่งแยกความรู้สึกส่วนตัวกับงานให้ดี ด้วยความที่ดวงชะตาของคุณเป็นคนเอาจริงเอาจังมุมานะขยันหากิน ขยันหาเงินทำให้การทำงานได้หลายหลักอาชีพ แต่หากพูดถึงงานที่เหมาะสมกับชาวราศีกรกฎควรเป็นงานที่มีความมั่นคงอาจเป็นงานประจำหรืออาจเป็นงานที่อยู่ในหน่วยงานองค์กร ใหญ่ๆที่เปิดมานานหรือเป็นธุรกิจค่อนข้างใหญ่โตนอกจากนี้รวมไปถึงการทำงานเกี่ยวกับการบริหาร หรือบริการเช่นงานโรงแรม ร้านอาหารขนมธุรกิจเครื่องดื่มรวมไปถึงงานที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกการออนไลน์ก็ได้ และมีโอกาสที่จะเลือก งานที่จะเข้ามา ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นคุณควรมีการวางแผนและตัดสินใจให้รอบคอบบางครั้งอาจมีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆในการทำงานให้คุณชวนให้คุณเปลี่ยนงานย้ายงานหรือบางคนอาจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองต้องบอกว่าคุณสามารถทำได้เพียงแต่ว่าดวงดาวในปีนี้จะมีอยู่สองขั้วให้เลือกคือขั้วบวกกับขั้วลบเปรียบเสมือนเส้นทางสองทางให้คุณเลือกว่าคุณจะเดินไปทางไหนอาจทำให้คุณตัดสินใจยากสักหน่อยแต่ขอให้คิดง่ายๆว่าหากเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับอบายมุขสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรที่เป็นสีเทาการพนันหรือแม้แต่ถูกกฎหมายแต่ผิดศีลธรรมขอให้ปฏิเสธและหลีกเลี่ยงงานเหล่านั้นเพราะจะส่งผลเสียต่ออนาคตการงานของคุณอย่างแน่นอนในทางกลับกัน หากเป็นลักษณะงานที่ต้องติดต่อเจรจากับผู้คนเยอะๆงานที่ต้องเดินทางไกลต้องติดต่อกับผู้คนต่างประเทศหรืองานที่ต้องติดต่อลูกค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ล้วนเป็นสิ่งที่อยากแนะนำและอยากจะส่งเสริมเพราะจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีทั้งในแง่ของด้านการงานชีวิตของคุณและการเงินเชื่อมั่นได้เลยว่าปีนี้คุณจะเป็นราศีที่มีจังหวะและมีข่าวดีเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานหลายๆเรื่องเหมือนปีแห่งการก่อสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างสิ่งใหม่หากคุณรอคอยโอกาสในการทำอะไรใหม่ๆมานานปีนี้จะได้ลงมือทำอย่างที่คิดและตั้งใจไว้สำหรับใครที่วางแผนการศึกษาต่อหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งในออนไลน์หรือออฟไลน์ในหลักสูตรต่างๆพัฒนาเพื่อพัฒนาตัวเองจังหวะดวงดาวในปีนี้จะส่งผลดีไม่แพ้กันเชื่อได้ว่าจะมีข่าวดีมาให้ยิ้มให้สบายใจบางคนอาจสำเร็จการศึกษาหรือได้เริ่มต้นในสิ่งที่ตั้งใจเรียนไว้สำเร็จแน่นอนครับการเงินของชาวราศีกรกฎ ดวงการเงินไม่น่า หวือหวาอะไรเพราะคุณเป็นคนที่ มีรายได้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่องส่วนรายได้ที่หวือหวามาเป็นพักๆอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวคุณสักเท่าไหร่ชาวราศีกรกฎเป็นคนรู้จักวางแผนเรื่องการเงินยิ่งโดยเฉพาะคุณมีการทำงบการเงินที่ดีก็จะสามารถทำให้เก็บเงินได้ง่ายการเข้าใจความยากลำบากของการหาเงินเป็นอย่างดีเชื่อว่าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่สามารถควบคุมรายจ่ายต่างๆได้อย่างไรก็ตามรายจ่ายหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากคือเรื่องคนในครอบครัวเพราะคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนในบ้านเพื่อนฝูง และคนใกล้ชิดมากเวลามีใครเดือดร้อนหรืออะไรเข้ามาบางครั้งคนนั้นอาจจะเดือดร้อนจริงในขณะที่บางคนอาจจะโกหกหรือมาเพื่อหลอกลวงคุณ คุณก็อาจจะซาบซึ้งหรืออินไปกับเขาทำให้คุณโอนหรือให้ความช่วยเหลือทำให้คุณโดนหลอกได้อย่างง่ายดาย โชคลาภของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นใครเป็นนักลงทุนและชื่นชอบการลงทุนที่มีความเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยจังหวะดวงดาวจะส่งผลคุณได้โชคได้อะไรมาแบบฟุกๆไม่คาดฝันเรียกได้ว่ามีข่าวดีให้ลุ้นเรื่อยๆแทบจะตลอดทั้งปีเลยทีเดียวส่วนใครชอบลงทุนผ่านทางช่องทางออนไลน์ดวงดาวก็ส่งผลดีไม่แพ้กันจังหวะดวงดาวทำให้เกิดความก้าวหน้าและมีข่าวดีเรื่องการลงทุนมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามแนะนำให้คุณวางแผนบริหารจัดการการเงินที่ดีด้วยเพราะบางครั้งโชคลาภที่ได้มาอาจหมดไปอย่างรวดเร็วก็ได้หากมองในเชิงรายได้ประจำคุณเป็นราศีที่มีการปรับรายได้ไปในทิศทางที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นเนื่องจากเป็นปีที่มีการงานก้าวหน้าโดดเด่นจึงส่งผลให้มีโอกาสดีในเรื่องรายได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นความรักของชาวราศีกรกฎเป็นราศีที่ต้องการความมั่นคงในความรักเป็นอันดับต้นๆถ้าจะคบกับใครต้องมั่นใจมั่นคงแน่นอน แล้วคุณจะปักใจเลยว่าคนคนนั้น เป็นเวลานานไม่ถือว่าเป็นข้อดีในตัวคุณนอกจากนี้ความโรแมนติกและความจริงใจยังถือเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของความรักของดวงชะตาคุณอีกด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางคน เป็นโสดนานอาจขี้อายในเรื่องของความรักไม่กล้าเข้าหาจึงไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออาจกลัวโดนทิ้งเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่จินตนาการเยอะเนื่องจากมีแผลในใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักชอบคิดถึงเหตุการณ์ในอนาคตในทางที่ร้ายคิดแทนคนอื่นไปหมดเลยต้องอยู่เป็นโสดจนถึงทุกวันเรียกได้ว่าในบรรดาเพื่อนรุ่นเดียวกันคุณอาจเป็นคนท้ายๆที่สละโสดสำหรับลักษณะเนื้อคู่ชาวราศีกรกฎไม่ได้มีสเปคเป็นพิเศษ เวลาเลือกคนมักไม่ได้มองเฉพาะความรักของคุณแค่สองคนเท่านั้นแต่มองถึงคนที่เข้ากับครอบครัวคุณได้ดีด้วยถือเป็นปัจจัยต้นๆในการเลือกคู่ของคุณเลยทีเดียว นอกจากนี้ดวงของคุณส่วนมากยังได้คู่ที่มีวัยต่างกันค่อนข้างเยอะ ผู้ชายบางคนอาจได้แฟนเป็นแม่ม่ายหรือมีลูกติดผู้หญิงบางคนอาจได้แฟนเด็กกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากได้คู่ในวัยใกล้เคียงกันก็สามารถอยู่ด้วยกันยืดและมีความสุขในความสัมพันธ์ จังหวะดวงช่วงเวลาในเดือนนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักคุณอาจเจออุปสรรคบ้างอาจมีความผิดหวังเสียใจก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติแต่ปีนี้ดวงดาวเริ่มคลี่คลายส่งผลให้โอกาสในเรื่องของความรักเข้ามามากยิ่งขึ้นใครอยากสละโสดปีนี้เชื่อเลยว่ามีคนดีๆรออยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่คุณต้องเดินทางบ่อยในปีนี้ติดต่อคนต่างชาติเยอะดังนั้นสเปคที่เข้ามาอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงเชื้อชาติ ต่างศาสนาหรือบางครั้งอาจได้คนที่อายุไม่ค่อยสมดุลคุณเท่าไหร่แต่ต้องอาศัยในการเรียนรู้และปรับตัวสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วดวงดาวส่งผลมีความมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้นปัญหาจุกจิกทั้งหลายการไม่เข้าใจกันจะคลี่คลายและลดลงหากใครวางแผนดีอยากมีลูกอยากมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวปีนี้เป็นจังหวะที่ดีมากไม่เพียงเท่านั้นหากใครอยากจะสร้างเรือนหอต่อเติมบ้านทำที่อยู่อาศัยใหม่จังหวะดวงดาวจะส่งผลในชีวิตให้ขยับขยายและมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสุขภาพของชาวราศีกรกฎ ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุคุณเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่เนื่องจากคุณมีการเดินทางบ่อยๆดังนั้นควรมีการวางแผน ให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคประจำตัวหากใครมีโรคประจำตัวให้พกยาติด ติด ตัวอยู่ตลอดเวลาและควรเช็ครถเช็คพาหนะเพื่อความสบายใจและเพื่อการลดในอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นตามมาดวงดาวส่งผลปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายแต่หากมองในภาพรวมเชื่อว่าปีนี้จังหวะดวงดาวดีกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอนไม่มีประเด็นอะไรให้น่ากังวลเท่าไหร่หากคุณเป็นคนมีสติรอบคอบหากใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่มีโอกาสจะรักษาในทางที่ดีได้ยิ่งขึ้นได้พบหมอได้พบยาที่ถูกต้องกับโรคพบแนวทางรักษาที่ส่งผลดีกับตัวคุณก่อนหน้านี้ใครที่มัวยุ่งกับงานไม่ค่อยมีเวลาตัวเองปีนี้ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากที่ควรจะหันมาดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายควรใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกรกฎโดยการสวดมนต์ไหว้พระและมีการถวายสังฆทานยาโดยอาจจะเป็นการจัดชุดยาหรือแม้แต่ทำบุญให้กับโรงพยาบาลต่างๆเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของลดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะบริจาค ในเรื่องของโลหิตก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะตามมา ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีคำถามสงสัยหรือต้องการให้สอบสอบถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงเรื่องของอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ